นั่นๆๆ พี่น้องนั่น ฮอยมันออก เมื่อคืนนี่มันแล่นเข้าฮูแล้ว ฮอยมันออกอะ แต่เบิ่งมันสิไปอยู่ไสบัดนี้
บ้วงเฮาพี่น้องครับ เรียบร้อย ป่าอ้อยในตำนานครับ บ่ถืกครับ เดี๋ยวลุ้นต่อ <laughs> นี่นะครับ ป่าอ้อยในตำนานเฮา เหลือแค่ความทรงจำ สวัสดีครับผม ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วคือเก่า เอา สำหรับคลิปนี้ ติดตามกันเบิ่งครับผม คลิปที่ 3 สำหรับหมายนี้ครับ บ่ทันได้ถอดออกอยู่ ก่อนหน้านี้ได้ไปสองตัว อยู่ฝั่งพู้นครับ บัดนี้ผมเลยว่าสิเอาอันเหยื่อมาเปลี่ยนก่อน นี่ฮอยทางมันแล่นเบิ่งแปนบักอย่างคักพี่น้อง มันน่าสิมีโตอยู่ แต่ว่า กับเฮาบ่ดีดเองครับ นี่ฮอยมันมาเก็ดกินอยู่นี่ นี่ครับ ฮอยมันมาคุ้ยกินข้าวผมอยู่ เป็นนำกับ เลยสิเอากับออก แล้วก็สิใส่ใหม่ครับ ห้าหกหลัง อยู่นี่ ติดตามกันเบิ่ง หม่องวางกล้องก็บ่มีดอก ใส่ไว้อ้อมนี่อยู่ เดี๋ยวไปใส่หม่องพุ้น มุมพุ้นนำครับ มุมพุ้นก็เป็นตามีอยู่ ติดตามเบิ่งครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวใส่ก่อนหลังนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่แต่หม่องเก่า บ่ได้ใส่หม่องใหม่พี่น้อง ย่างเลาะหาเบิ่งล่ะ บ่มีฮอยใหม่ๆ เลยครับผม ย่างอ้อมสาเหรอ โอ้ เหม็น จั่งหนูตายนี่ล่ะ หนูตายบ่ครับ นี่ หวยนี่ เก่า เก่าครับ เหม็น โอ้ย พี่น้อง ไปเบิ่งหยังครับ นี่ เต่าครับผม เต่าตายแท้ มันเหม็น ผมว่าหนู โอ้ย แม่นอีหลีครับ เบิ่ง เพราะมันเหม็น ผมเลยว่ามันหนูตาย เห็นบ่ครับ เต่าใหญ่ โอ้ย มันแล้งหลาย นี่ครับ มันว่ามันหนูตาย ผมย่างหาอยู่ กลิ่นเหม็น <laughs> เตะหัว เหยื่อเป็นข้าวเปลือกซื่อๆ ครับมื้อนี้ บ่ได้ผสมหยัง เอามาใส่หลังที่มันถืก มันมากินแล้วมันบ่ดีดแล้วครับ น่าจะอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลังหนึ่งครับ ใส่ไป ผมเอากับมาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนกับออก เดี๋ยวจั่งใดก็ทำมาลุ้นกันครับผม ใส่แต่ข้าวเปลือกไว้ ย่างอ้อมสาเหรอ บ่มีหม่องใส่ นี่ครับ เปลี่ยนกับดักแล้ว นั่นเห็นบ่ครับ ฮอยมันแล่น เป็นทางดีขึ้นยังนี่ เดี๋ยวมันต้องกลับมากินหลังนี้อีกแหละผมว่า ถ้ามานี่ก็บ่รอดแท้ เจอกับดักใหม่เข้าไป อันเก่ามันดีดบ่ดี เมื่อย พุ้นขี้มันอยู่ทางในพุ้น ขี้ใหม่ๆ ขี้มื้อเช้า คนละโตกับหมู่ที่ได้สองโตคลิปก่อนหน้านี้อยู่ฝั่งพุ้นครับ นี่กับดักเฮาใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ใส่เอามื้อละพอได้กิน ฮ้อนคัก ฝนก็บ่ตก ติดตามเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ ฟ้าก็แลซื่อๆ พุ้น แล้งบ่ตกจักเทื่อดอกทางผม พ้อกันยามเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง สวยเติบแล้วครับมื้อนี้ พาพี่น้องมายามกับห้าหลังครับผม มื้อที่ 3 โอ้ นกขุมน้อย นี่กูออกก่อน ไปหาใส่ทางอื่นก่อนครับ เบิดแล้วล่ะคืออยู่นี่ โอ้ย บ่มีหยังมากินเลย ใส่ไว้ซื่อๆ บ่ได้อยู่นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่วงเฮานำ ป่าอ้อยบ่ทันเผาครับ โอ้ย ดีด แม่นหนูซิงแหละครับ ดีดก็เก็บออกคือเก่าล่ะ หลายมื้อละ ได้ไปหลายโตแล้วครับอยู่นี่ หามันตายอยู่นำมื้อนี้ มื้อนั้นก็ถืกแล้วบ่ตายเด้ เอิ้นตายนอกกับ โอ้ย บ่มีหยังมากินเลยพี่น้องครับ ซื้อได้ล่ะ สิหาหม่องใส่ได้แต่ละมื้อ มันบ่มีหม่องใส่หรอ ยากครับช่วงนี้ บ่คือดอก หมดแล้วล่ะหนูอยู่นี่ โอ้ย พี่น้อง บ่คือครับ หลังสุดท้าย เดี๋ยวไปเบิ่งบ่วงต่อครับ บ่วงบ่ทันเก็บอยู่ ใส่ไว้เป็นอาทิตย์ละ
นั่นๆๆ พี่น้องนั่น ฮอยมันออก เมื่อคืนนี่มันแล่นเข้าฮูแล้ว ฮอยมันออกอะ แต่เบิ่งมันสิไปอยู่ไสบัดนี้
บ่วงเฮาพี่น้องครับ เรียบร้อย ป่าอ้อยในตำนานครับ <laughs> ใส่ครับ ฮอยมันออก
มีฮอยมันออกอยู่นำนั่น ใส่หั่น
พาพี่น้องมายามบ่วง ป่าอ้อย <laughs> อีนี่บ่วงเฮา <laughs> อีกหลังหนึ่ง โอ้ย นี่ฮอยมันแล่นออกอยู่ <laughs> นี่แหละครับ ป่าอ้อยในตำนานเฮา เรียบร้อย นี่หลังหนึ่งใส่ไว้อยู่นี่ หายไปไส <laughs> มีสามหลังเลยครับ ไหม้หมดแล้วว่ะพี่น้อง <laughs> บ่ถืกครับ เดี๋ยวลุ้นต่อ <laughs> นี่นะครับ ป่าอ้อยในตำนานเฮา เหลือแค่ความทรงจำ โอ้ย พี่น้อง สภาพหลังจากโดนเผา แต่ว่าบ้วงผมหายหลังหนึ่งเด้ เมื่อมันพาไปนำติ อยู่ซื่อกันแท้หมดแล้ว นี่ครับ นี่ครับสภาพบ้วง อยู่ข้างกันแท้หม่องที่มันออกน่ะ คือสิพาไปได้ โอ้ย ขออภัยหลายๆ บ่พาไปดอก มันไหม้ล่ะผมว่า ไฟมันรุนแรง นี่หลังหนึ่งใส่ไว้อยู่นี่ โอ้ พี่ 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 ฮะ พี่น้อง ไปเบิ่งฮอยหนูครับ คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ ใส่ไว้ดีไหม โอ้ นี่เหรอวะ นี่เห็นเป็นตะกี้เทาดิ <laughs> อยู่ใส่วะ มันมีร่องรอยเลยหลังหนึ่ง ถืกเผาคักหลาย นี่นะพี่น้องครับ บ้วงเฮานี่ ฮอยมันออก เพิ่นว่าฮอยมันออก นี่ ไปอยู่ไสบุบัดนี้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ครับ ร่องรอย เพราะว่าเพิ่นเผามื้อคืนนี่ นี่แหละครับผม สภาพป่าอ้อยในตำนานเฮา ต่อไปก็สิเป็นไฮ่นาแล้ว มีพี่น้องอยากเบิ่งพอดีนะครับ ผมละว่าเพิ่นทันได้เผามื้อนี้ นี่ บ้วงเฮา โอ้ย
เห็นบ่ พวกเขามาใส่นี่
พวกเซียน
พวกเซียนนี่ พอตาปุ๊บนี่ เขาสิเฮ็ดมาปุ๊บนี่ มันนี่แกะออกปุ๊บ มัดใส่
มันมาเฮ็ดเร็วเนาะ เซียน
ไว้ เฮ็ดไว้เลยนะ เฮ็ดเป็นบ่วงแม่น แล้วก็สอดไว้ สอดไว้ ยามนั้นมามันปลดถิ่ม ปลดถิ่ม
ปลูกข้าวสิครับบัดนี้
สิเอาโซ่มาใส่
โอ้ หว่านข้าว
ว่างนี่ว่าสิลองเบิ่งปลูกหญ้า ลองเบิ่งพอมีน้ำสูบใส่ จัก หาหญ้ามาปลูกคืน
ครับ กลับกันครับบัดนี้ ถ่ายวิดีโอ
ลงหยัง ลงยูทูบ
อ่ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กำลังใจเลยเด้อครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม ป่าอ้อยเฮาปิดตำนานเรียบร้อย ดำคือหรือ <laughs> ดำฮอดบ้วง เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ครับ พี่น้องเฮาก็เอางัวมาล่าม อีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศของคนบ้านนอก วิถีชีวิตคนบ้านนอก ลามมาฮอดพี้ครับ เป็นเผาอ้อย <laughs> บ้วง 10 กว่าหลังเรียบร้อยหมดพี่น้องครับ เอา ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า หาหม่องใส่ใหม่ จวด กลายเป็น <laughs> จวดของแท้ครับ กลายเป็นขี้เถ้าแล้วครับ หมายเฮา